ไม่ได้มานาน เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กหนึ่งแล้วก็เอาปอเปี๊ยะหนึ่งค่ะ เจ้านี้นะหนูมากินปีหนึ่งก็ปีที่แล้วหนูมากินสามครั้ง
สามครั้ง
ใช่จำได้หนูจำกันได้ ปีนี้มาครั้งแรก มาแล้ว
พริกป่นเหรอ
ล้นถ้วยเลยค่ะ อันใช่ค่ะ อันนี้พริกป่นซื้อมาเอง
ทำไมเธอไม่เอานี่
ก็เดี๋ยว เอฟ ซี ว่าหนูแบบมากินของร้าน <laughs> ใช่ร้าน นี่ใส่ไป สองสองช้อนนี่ก็ฉ่ำๆแล้วเนาะ แต่น้ำส้มนี่ต้องขอ อุ้ยแต่น้ำส้มร้านนี้ดีมากเลยดูดิ กลิ่นมันก็จะเป็นแบบรสชาติเดิมๆอ่ะ
ใช่
สมัยเก่าที่เรากินอะไรเงี้ย น่ากิน
จำได้ไหม
อุ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตั้งใจมากินนะวันนี้นะ <laughs> นี่
เออ
น่ากินมาก ไม่น่าจะเผ็ดนะทุกคน พริกซื้อที่ตลาดเดี๋ยวเดี๋ยวเติม โอ้ อร่อยแล้วค่ะ โอ้พริกเผ็ดเลยแหละ สะใจ เป็นแม่ค้าที่ตลาดอะตำเอง ซื้อแกประจำเจ้านี้ มาสู โอ้ โอ้ย น่ากินมาก
ใช่ค่ะ
<laughs> ให้เยอะมาก
ทุกคนก็กินอย่างนี้หมด
ร้อน มีปอบเปี๊ยะด้วยค่ะทุกคน มาเด้อค่ะ เดี๋ยวมากินต่อใน Live เลยทุกคน อืม ผักคุณป้าก็คือแบบนั่นน่ะ ร้านเราอยู่ตรงไหนนะป้า
ร้าน ตรงข้ามสมจิตสโต
ตรงข้ามสมจิตสโตร์
เส้น เส้นโรงพยาบาลราชกล
อืม เส้นโรงพยาบาลราชกล รักสกล มีร้านเดียวเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรา
ค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวไมโล
เส้นนี้นะ เส้นนี้มีร้านนี้ร้านเดียว อร่อย แล้วก็นี่ค่ะ นี่ก็เด็ดนะ ยี่สิบสามชอบนะ แบบลวกผักกาดหอม ผักกาดหอมวาง แล้วก็แบบมันก็จะสุกของมันเองอะ อร่อย อืม ผักขึ้นมาอย่างเงี้ย อืม ปอเปี๊ยะ อืม มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัส สวัสดีค่ะ สวัสดี อยู่กับช่อง Ongying23 ค่ะ พูดดังไม่ได้ <laughs> คนน้อยไง อืม กินเลยนะคะทุกคน อืม เราต้องกินกับปอเปี๊ยะทอด ตุ๊กตาตุ๊กตายัง แช่ให้แน่ แช่วิดีโอให้แน่ ใครอยากได้มาม่าเผ็ดมาแล้วนะจ๊ะ
ไม่
มาม่าเผ็ดหรือว่าคลอโรฟิลนะ ตะกร้าหนึ่งตะกร้าสองเลยจ้ะ สวัสดีครับ สมพร อืม ปอเปี๊ยะคือใส่ใส่เห็ดหอมนำเลยนี่เนาะ
หอมไหมหอมพริกไทย
ปอเปี๊ยะ
หอมเห็ดเออเห็ดหูหนู
เห็ดหูหนูแต่ว่าพริกไทยน่ะพริกไทย
อ๋อ โอ้แต่ feel เหมือนเห็ดหอม
ต้มตำกุ้ง
พริกพริกไทยกับวุ้นเส้นของเวียดนามพริกไทยมันหอม
อ๋อของเวียดนาม
เออ
ถึงว่าเดี๋ยวอร่อยนะ
มันมันไม่ได้ใส่เห็ดหอมเห็ดหูหนูแต่ว่า
ส่งทั่วประเทศใช่ไหม
ครับผม
ใครอยากกินปอเปี๊ยะร้านนี้ ทักยี่สิบสามมาได้นะคะทุกคน
สั่งมาเลยแล้วเราส่งมันมีรถห้องเย็นกับรถฟรีซแข็ง
อ่า
อ่าส่งถึงบ้านเลย
แล้วเอาไปทอดเอง
เอาเลย
ส่งเอง ใครอยากกินทักมา
ทุกอย่างเราแยกหมด
เออ พูดถึงให้หนูราคาพิเศษหน่อยนะมาเดี๋ยวหนูเอาไปขาย
เอาสิ
<laughs> มันอร่อยอืม
เอามาเลยรับหิ้วนะเขาเรียก
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์ เดี๋ยวเอาเบอร์ไว้นะคะ
ได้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 
อืม นี่
รับหิ้ว
เดี๋ยวรีวิวเลยนี่ค่ะปอเปี๊ยะอร่อยเจ้านี้อร่อย ฉันกินเจ้านี้เจ้าเดียว สวัสดีน้องมูจ้า แชร์แล้วโอนมาสิบบาทมันคือเอาหน่อยแท้ตุก ว่าสิจ่ายมึงจะสามหมื่นอยู่ <laughs> ใครอยากกินปอเปี๊ยะบอกนะคะ ทักมานะ คลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มา อร่อย เขามีช่องฟีดให้นะคะ ฟีดให้เลย ถึงบ้านเลย มีเห็ดหูหนูข้างในด้วยแล้วก็
ส่งถึงหน้าบ้านเลย
พริกไทยเวียดนามว่ะ พริกไทยกับวุ้นเส้นของเวียดนาม
นี่ให้ดูวุ้นเส้นเวียดนาม
เนี่ยวุ้นเส้นเวียดนามนะ คือร้านเนี้ย feel แบบดั้งเดิมอะทุกคน บ้านเดิมๆเลย อืม
ของเวียดนามวุ้นเส้นขายเขาดูไหมข้างหลังป้ายมันกลับหัวลง
อืม ช่องหนูเขาไม่ค่อยสนใจหรอกยาย ป้า เขากินกันทั้งนั้นนะ <laughs> ลิ้นจระเข้
ลิ้นจระเข้
อร่อยทุกอย่างแม่นบอซู มาแล้วยายไปโรงเรียนมา เอามันคือเลิกเร็วแท้ เลิกเรียนแล้วบ่ เดี๋ยวยายใส่พริกอีกหน่อย มันไม่เผ็ดหรอก กูว่าเผ็ดแต่ว่ามันบ่เผ็ด ว่ามันเผ็ด
มันมีขนมปังยัดไส้อร่อยด้วย
นม อ๋อ นี่ใช่ไหมคะ
อ่า
ถ้าถ้าสั่งแล้วค่อยอบให้ใช่ไหม
ใช่
หนูไม่ หนูไม่ค่อยกินขนมปัง ว่ามันเผ็ดอยู่แต่ว่ามันบ่เผ็ดว่ะ แช่ให้แน่สู คนคือหน่อย ไปคนไปเฮ็ดงานบ่ นี่จังไหน เส้นจนอืดละทาสูนี่ อยากกินแบบแซ่บๆ ช่ำๆ บ่เผ็ดหรอ พกพริกมาเองค่ะ น้องอ้ำ จนว่าอันป้าเจ้าของร้านเพิ่นถามว่า เอาเธอคือบ่มาเอานี่เพิ่นว่า ก็เลยว่า
คนที่ว่าสุด
เดี๋ยวเอฟ ซี สิให้ เอฟ ซี บ่ให้กินนั่นพริกร้านก๋วยเตี๋ยว
ตา
<laughs>
เมื่อ
มันจะเป็นเวรเป็นกรรมหยังกูดอกสู
ไปหาตัวด้าน ตาอยู่กับ ที่แม่ไม่ทำค่ะ
อันนี้บอกไปฉีดยามา อันเก่าหั่นล่ะโรคอันเก่าหั่นล่ะยังบ่ทันดี
แม่เนี่ยก็เป็น
อืม
นั่งหาอันนี้นะ
จะมันไฮไลท์
เดี๋ยวเป็นสาวมีสี่นี่
นี่มากอันนี้มีผัก
ว่า มันมันเลยมาคนซื้อแบบนี้เลยมาให้ไอ้ไก่หาเงินได้ซื้อบ้าน
สวัสดีครับ
แต่ลูกเขาได้ใจเกี่ยวเราก็ต้องใจ แต่นี่มันไม่
มาเด้อ มาเด้อ
ยายแต๋วกับไข่
ไก่เขาก็เป็นไก่ฉีกนะแซ่บ
เพราะว่า เพื่อนบางที เป็นพี่สาว ก็เลยว่า รวมรวมเงินของ
มันสิแบบฟิลเวียดนามนะ
คนละห้าร้อยคนละห้าร้อยแล้วไปเฮ็ดไข่
สวัสดีครับ
ไก่ไอ้ไก่มันมีเงิน มันมีมันมี มันมีเงินพอสมควร
พี่ยี่สิบสามน่ารักมาก
พี่น้อง
ขอบคุณจ้า
พี่น้องที่
เป็นโรคอะไร
ตาตา
เอ็นหัวไหล่ยึด
ไอ้ออนว่า ประเภทมันลูกลูกลงมันรับไปใส่
คิดว่ารอบนี้หายอยู่ดอก ฉีดยาสามเข็มแล้วนะ
แต่แม่ตา มันชีวิตมันลำบากมากน่าสงสารจริงๆ สงสารมาก บ้านยายดักมันกินกินจนรุ่งบาง
ถ้าแม่นพริกถ้าแม่นพริกป่นของจอมยุทธนี่สามซ้อนโอ้
รุ่งบาง กินกินแล้วไปแล้วเงินยายดักมันอยู่เงินไป
สาใจ อันนี้บ่ปานใด
ลูกสาว
เพราะว่าซดน้ำหลายมันสิบวม
มันลำบากแล้วทั้งชีวิตตาที่กัน
พี่น้องฉันกินก๋วยเตี๋ยวซดน้ำจนหมดถ้วยเลย
ไม่มันเป็นคนก่อสร้างนะ ไม่คนก่อสร้าง
ขอบคุณค่ะ น้องนุช พี่ยี่สิบสามก็พยายามลดแล้ว ลดอยู่ตอนนี้ลดอยู่ ไม่ได้เผ็ดมาก เอาจริงนะ เราก็กินเท่าที่เรากินได้แหละ อืม ขอบคุณค่ะน้องเนย ผักนี่น่าจะให้กินกับปอเปี๊ยะ มามา
ไม่บอกไม่แต่ว่าเป็น
แบบ ก๋วยเตี๋ยวสูตรเวียดนามเลยนะ
ตอนนี้ น่าจะเห็นรูป
แต่ว่าเป็นแต่ว่าเป็นไม่เป็น
ไปหาหมอ
ไม่เป็น
เหมือนกันกับพี่โอในนั้นแม่
เอ็นหัวไหล่มันยึด
ตามมันขึ้น เห็นเห็นมันเขียน
อืม กับ
เพื่อนที่บอกเห็นมันเขียน
รักษาตามอาการ เขาก็ฉีดยาให้ กินยาร่วม ตะเกียบงอ
แม่เสียมาจากสุรินทร์แม่
แต่ใส่ฟิลเตอร์เนาะ
เห็นแต่สุรินทร์แม่รู้ภาษาไทยมันเขียนแต่ถึงกันมีคำว่าอ่านได้ มีคำว่า
แต่สีก๋วยเตี๋ยวยังจาง
ว่าท่านไทย
มาเด้อเจ้าหญิงกบน่ากินมากเจ้าหญิงกบอะ ท้องกี่เดือนแล้วเจ้าหญิงกบ เอออยากอยากหาลูก ไม่ได้ หมอเปลี่ยนยา เป็นตัวนี้ ยาแห้งขึ้นมาวะ
ตัวน้ำอุ่นไม่ใส่ยา
ใช่ไหมน้ำอุ่นเรามี
สี่เดือนครึ่งดีใจด้วยนะคะลูกดิ้นแล้วนี่สี่เดือนลูกเริ่มดิ้นแล้วเนาะ
อุ่นเรามีไหม แกะเสร็จใช่ไหม
ใส่แล้ว
เอาน้ำนี่แหละลูกน้ำขวดธรรมดาใส่ได้เพราะมีน้ำอุ่นแล้ว
ยาสีสวยมาก
ใส่
เออได้
หมอ
ธรรมดา
ถ้า
เขาใส่
มันสิ
น้ำอุ่น
ประมาณนี้
มีสีอ่า
ได้
ใส่จนล้น
ใช่ถ้าใส่น้ำอุ่นมันเป็นก้อนคือรอบที่แล้วที่เฮียกดได้แผง
สีน้ำเงินพร้อมเด้แต่ว่าสีน้ำเงินเพิ่นยกเลิกเปลี่ยนเป็นสีเขียวบัด
ใช่อุ่นบ่อยๆมันเย็น
เออน้ำขวดนี่แหละลูกเปิดน้ำขวดนี่แหละใส่เลย
กินยานี่ล่ะแก้เอ็น แก้เส้นเอ็นเอาคืออิ่มแล้วสู
ถึงตอนจะกินแล้วเอาน้ำขวดนี่ใส่เขย่าได้เลยเพราะของเป็นก็เอา
เพิ่นให้หลายไหม
เปิดขวดอันนี้ใส่เอาเลยไม่ต้องต้มไม่ต้องเอาน้ำอุ่น
บ่ได้กินปอเปี๊ยะเนาะมันเลยอิ่ม
รอบนั้นน่ะนอนนางจะเก่งแม่เรียกลูกเอาน้ำ
ไม่หมอบอกว่า
ใช่น้ำอุ่นให้เย็น
เอาน้ำอุ่นต้มให้เย็นเขา
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เขาเขาไม่กล้าเขาไม่พูด ว่าเอาน้ำขวด
น้ำขวดก็ได้น้ำขวด
อ่า น้ำขวดก็ใช้ได้สมัยก่อน
น้ำขวดก็ได้น้ำอุ่นน้ำอุ่นก็ได้
ไม่ กินหายเจ็บแล้วก็เลิกกินแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่หายเจ็บ
ได้ สมัยก่อนนะแม่ดีแต่เดี๋ยวนี้เขามีน้ำขวดแล้วสะดวก
ก็เลยต้อง
น้ำขวดก็น้ำขวดเยอะเรื่องหมอบอก
คุณหมอจะให้ยามา
กลัวเป็นปอดอย่างเดียว
สิบวัน พอสิบวันก็ไปหาหมออีกรอบ
ปอดอักเสบ ก็
มันยุบยุบยุบ
ถ้ารอบนี้ยังไม่หายก็ไปอีก
มันเป็น มันเป็นมูกเขียว
ถ้าหายแล้วก็แล้วไป
เป็นมูกเขียวนี่มันติดติดเชื้อแบคทีเรีย
จริงๆหมอให้ประคบน้ำร้อนด้วยนะแต่ยี่สิบสาม
ใช่
พอแบคทีเรียปุ๊บ
ไม่ได้คบไงขี้เกียจ
กลืนไปในท้องมันก็จะอ้วกออกมา มันเป็นมูกเขียว วิ่งพาลูกมันหน่อย ไม่ใช่ว่ามันจะหายนะแบคทีเรียลง
ใช่ มันข้นนะ
สามท่าหน่อยครับอาจารย์ <laughs> พี่สามเคย
จับไหลขาขาแล้วมันข้น
แบคทีเรียมันลง
ขอ
สองพี่น้องมันติดกันอย่างนี้อากาศเย็นอย่างนี้ ของที่สุดคือ
หยดน้ำเออมันแยกแก้วนะเนาะ เอาตรงนี้ดีกว่ามันแยกแก้วเลย
หมอจิตไทยค่ะ ไปหาหมอจิตไทยสกลนครนี่แหละตรงตลาดหน้าวอ
ลูกค้ามีวายลูกค้า
หมอคนนี้ดีน่ารัก
เยอะเลย
ยี่สิบสามไปหาหมอคนนี้
หยดลง ลงให้แรง
ทั้งบ้านเลย ทั้งครอบครัว
คบกันมาสิบกว่าปี
คุณพ่อเป็นก็พามาเนี่ย
อืม
เชื่อใจ
แปดปี
คุณหมอน่ารัก
แปดปีเก้าปี
อ๋อเคยผ่าไส้ติ่งไม่เคยค่ะอย่าถามสิ
เลิก ไปทำงานมามาบอกเมีย
แต่น่าจะไม่เป็นอะไรแล้วเพราะว่าสวดมหาจักรพรรดินะ
ขอเลิกกับเธอได้ไหม
อืม
ฉัน ไม่มีความสุข
อืม
อิสระ แล้วก็อยู่ได้ ผู้หญิงก็ ทำไมอ่ะมีตรงไหนไม่มี ที่ ฉันต้องเครียดที่จะพูดแบบนั้น
ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อืม
จะเป็นแบบ
บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่อง
ก๋วยเตี๋ยวแบบเดิม
ลูกเรื่องอะไรฉันดูแลตามปกติ
อืม
แต่ว่ายุติความสัมพันธ์ของเราในสามี
ๆหิวเลยนะ
อืม
อ่า ก็ผู้หญิงก็บอกว่า นะไม่นะ ก็ให้เวลาเธอ สองปี
อืม
ครับนะ
เมื่อกี้เห็นพี่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวแถว
อ่าอ่าเพิ่มชื่อร้านให้เลยนะร้านก๋วยเตี๋ยวไมโล
หนูผ่านมาเจ็บ หนูผ่านมาเจ็บมาก
เดิมอ่าจ้ะที่เดิม
หิวเลยกินยั่วเลย
ใช่ครับ
ผู้ใดหิวกินยั่วยั่ว
ก๋วยเตี๋ยวไมโล
เสียงใครเมาส์ครับพี่เจ้าของร้านกับลูกเขย
อ่า เออใช่ถ้าเกิดคนมาส่งเขาจะได้รู้ โอเคครับขอบคุณมากครับครับเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ ที่เมื่อวานผมไปเช็คแถวไหนวะ ไม่รู้เปิดแถวไหนวะอันนี้อันนี้แพ็คแพ็คเสร็จยัง
คือร้านเขาไม่วุ่นวายอ่ะเขาชิว
แล้ว อ๋อ
ๆแบบบรรยากาศแบบเดิมๆสมัยที่แบบเราเป็นเด็ก
โอเคโอเคพี่พี่พี่พายเอาไหมคิวมาไหม อ่าใช่ใช่มีไหมมีมาไหม
ๆเอวยี่สิบเจ็ดวัดแล้วเมื่อวาน รอบนี้ใส่พริกหมดแก้วไหมไม่ไม่หมด
อ๋อแต่มีอยู่เนาะ โอเค โอเคโอเคได้ครับ
อ่า
ครับสวัสดีครับ
พริกป่นถุงละสิบบาท
ถ้าถ้าเขาส่งขนส่งเดิม
ได้ห้าช้อน
คือคนเมื่อวานมาส่งอ่ะเขาจะรู้
ซื้อที่ตลาด
เพราะว่าของเขาส่งบริษัทอะไรเขารู้จักว่าแต่ลุงคนนี้บอกว่า
สิบบาทได้ห้าช้อน ช้อนเนี่ย
ของทุกอย่างจะลงหนูนัดแก
เพราะว่าเนี่ยมันเหลืออยู่สองช้อนเพราะว่าพี่ใส่ไปแล้วสาม
แล้วตื่นเช้าลุงคนนี้จะขับรถจากนี่ไปนัดแก แล้วก็มาส่ง
ก็รับถึงมาส่ง
มาส่งที่นี่ก็ไม่เกินบ่ายสองโมงแกจะมาส่งตรงนี้แล้วแกจะรู้
เออประมาณนี้ประมาณสองโมง
อ่าแกจะมาถึงนี่แล้วแกรู้แล้วตอนนี้ไม่ต้องมาเนี่ยค่ะ
ไม่บอกไม่บอกชื่อร้าน
ดีมาก
อืม
แล้วชื่อร้านอ๋อ
อื เพราะว่ามัน
คือถ้าไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านใช่ไหม
เขาสตามได้มาส่ง
ถ้าไปกิน
เขาบอกว่าของผมตอนตอนเช้าน่ะไม่ได้ผมต้องฟรีไปนั่นก่อน
ของร้านค้าแล้วแล้วใส่พริกเขา สามช้อน
กว่าจะขึ้นของเสร็จคือเขามา
หกช้อน จ่ายยี่สิบนะเว้ย
ถ้าถ้ามีของมารีบเราจะรีบมาส่งก่อน
จ่ายสิบบาทก็เกรงใจอะ
โอเค
ต้องจ่ายยี่สิบ เสียดายตังค์
วันแล้วไปส่งเขา ยกเชลกลับมา
<laughs> ถือไปเองดีกว่า
ไปไปเยอรมัน ยกเชลมาเลยหยิบพวกกากหมูมาแบบ
ไม่เผ็ดไม่อร่อยใช่ แล้วก็
สี่ห้าแผง
บางคนน่ะ
แล้วก็ไปคืนแก
ถึงแม้เราจ่ายเงินแล้วก็ไม่โอเคอะไรเงี้ย
คืนยัง
คืนแล้ว
สงสารร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยอืมว่า
เลยเลยแกก็ถามว่าเป็นไงเจ๊ไป
พริกเขาก็ต้องตำมาต้องไปอะไรมาอะไรเงี้ย
วีซ่าผ่านบอกแกบอกวีซ่าไม่ผ่านเพราะว่า
เขาหาเรื่องแหละ
คนที่มันสแตมป์ไปด้วยเนี่ย ตอบคำถามไม่ตรงกัน
อืม
แกบอกเอ๊ะเสียหมดเลยบอกแกไป ไป ฝรั่งเศสไปนู่นไปนี่
แต่ว่าพริกที่เมืองก๋วยเตี๋ยวเมืองสกลเนี่ย
ตอนนั้นใครไป
ธนาคารคนเดียวได้อยู่แล้ว
เขาก็ถือซื้อจากที่เดียวกันหมดน่ะ
แกไปกับใครอ่ะ
ไม่เกินกันมาก
ไปคนเดียวเลยไป
ไม่หมายถึง
ยี่สิบสามก็ไปตลาดสดก็ซื้อมา
ไปคนเดียวมันมันมีร้านคนเกี่ยวบ้านแกแหละเขาเปิดร้านอาหารไทยเขาได้ผัวคนที่เยอรมัน
ง่ายดี
เขาบอกเขาบอกนี่มันมันเป็นร้านอาหารไทย
แต่ปกติกินพริกของจอมยุทธไง เผ็ดสะใจนะ
เห็นเห็นพวกไปเอาผัวฝรั่งไม่ค่อยว่าสบายมีคนหนึ่งก็ออก
ในตะกร้าเหลือง
อยู่น้ำกันตั้งสิบปีอยู่ไปอยู่มาก็ถือใจฝรั่งแหละเลยลูกมันบอกมันต้องไปทำงานหาเงินแล้วทุกอย่างหาอยู่ในเฮือนต้องหาหมดทุกอย่าง
ใครจะกินก็ เผ็ดปลอดภัย สะอาด
มันจะแพงแล้วมัน
เออมันให้ให้นะมันถึงได้ไปปะกัน
เพราะมันงาน แฟน แฟนแฟนเขายังบอก
คือได้มาตรฐานอะ พริกป่นเขาอะ
แกก็บอกผัวผัวผัวก็บอก ถ้าสองปีแล้วอยู่อยากกลับมาเหมือนเดิม
ผักก็คือสะอาดมาก
ให้เวลาแค่สองปี เออ ไปมาแล้วกลับมาแกให้ ต่างฝ่ายต่างอันนี้มีผัวคนไทยผัวคนไทยก็
ชื่อเล่นที่พ่อแม่ตั้งให้อะ ชื่อต๋อง
เยอะ
แต่มีมีอะไรแกก็โทรมีอะไร
ต๋องฉิดฉัตร
ค่าเทอมลูกค่ารถค่าลาลูกโทรไปเขาก็โอนมาให้เลย โทรไปเขาดูแลปกติ คุยกันเหมือนเพื่อนเหมือนฝูงกันนะเขาเขาไม่มีอะไรผัวเก่าผัวผัวใหม่นะเขาสุดท้ายก็แกก็เลย
บ่เคย
ไล่ผัวคนไทยหนีแล้ว
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเรือ อืม
เล็กน้อยตั้งแต่
สมัย
เล็กน้อย
สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะแม่นอยู่ กินแซ่บ
ก็อยู่คนเดียวก่อน แต่แกก็
แต่นี่มันสี่สิบแล้วเดะสู
ไปเยอรมัน
คือคืออยู่ขอนแก่นนี้เขาลูก
สี่สิบห้าย่างสี่สิบหกแล้วเดะนี่
ผู้หญิงคนนี้เนี่ย
สิเข้าห้าสิบแล้วเดะยายนี่
แต่งงานมีลูกกับผัวคนที่หนึ่งเสร็จแล้วก็เลิกกัน
มันกินหยังมันก็ จั่งว่าคันมันบ่เผ็ดแล้วมันสิกินบ่ลงปานใดเนี่ย
แล้วก็มาอยู่กับผัวคนที่สองแล้วผัวคนที่หนึ่งอะไปมาหาสู่เขาเลย
กับข้าวเห็นบ่ กินต้มจับฉ่ายอยู่เรือน
ไปมาหาสู่คุยกันมาปีใหม่ละมากินมากินมาอยู่น้ำกันแบบเมียเมียนางต่างคนต่างไปมีใหม่นะแต่ว่าก็เข้าใจว่ามาหาลูกนะมาเพื่อลูก
กินได้สองสามมื้อโอ้พอแล้ว แต่ว่าก็สิหัดกินนั่นล่ะ เพราะว่า เราเฒ่าแล้วเนาะ อืมเราต้องกินอิหยังที่มันดีดี
แต่ผัวเก่ากับผัวใหม่ก็คุยกันเมียกับโมหึงทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าพริกน่ะมันบ่เป็นหยังดอก เพราะว่า
ใจกันไงเหมือนอุ้มกับอุ้มกับ
มันบ่ได้มีอิหยังอะ
แม่น่ะ
อุ้มกับโบเนี่ย
เออ
แล้วก็
เออเออ
คุยเป็นเพื่อนกันไงเป็นหน้าที่ของพ่อกับแม่นั่นเอง
ใช่ ใช่
อันนี้เขาก็ พอ พอแฟนเขามามาจากไอซ์แลนด์
ทราบ
เขาก็ โทรบอก
แต่ไปอิ่มเนาะ
บอกโทรพาลูก
เต็มถ้วยเนาะสู
พาลูกมาด้วย
จนว่าล้นถ้วย
จะไปภูเก็ต
เราให้หลายเราให้หลายร้านนี้
เขาก็ ซื้อตรงซื้อตั๋ว โอนค่าโรงแรมมาให้แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวเมืองสกลหลายสู่ร้านเอาอีหลี
เออทำไมพวกเขาไม่ชอบไปภูเก็ตอ่ะ
เส้นก็หลายเนื้อก็หลายจักแม่นอิหยัง
ไปท่องเที่ยวไง ทะลงทะเลอะไร ก็บอกมันขึ้นชื่อเชียงใหม่ภูเก็ตก็ไม่รู้พัทยา
คนขายก็มีแต่คนรวยสูอย่าเว้าคักหลาย
ก็เหมือนเหมือนเหมือนหลานพวกคุณ
เขาก็เลยเฮ็ดคือจั่งแบบเฮ็ดคือขายของเล่นนี่แหม
ค่ะมาเที่ยวประเทศไทยค่าธรรมเนียมสามเดือน
เขาเฮ็ดซื่อซื่อเดะนี่เขารวยอยู่แล้วเชื่อบ่
มาถึงแล้วก็มาดูนู่นที่นู่นนี่สองคนเนี่ยเราไปภูเก็ต
ใช่
เออ
ท่องเที่ยวอะไรอะไร มีเที่ยวสามเดือนแล้วก็ข้ามประเทศลาวไปแป๊บกลับมาใหม่ก็อยู่ได้อีกสามเดือน
สวัสดีพี่สามสวัสดีจ้า
ก็บอกให้มันคุ้มกับค่าวีซ่า
กินอะไรก็น่าอร่อยว่าซั่นน้องหน่อย
แฟนก็บอกแฟนก็บอก เจ๊ก็เลยบอกว่า
น้องหน่อยตัวนี้
เจ๊ก็เจ๊ก็จะไปอยู่นู่น สักสามเดือนเจ๊ก็ข้ามเดินข้ามไปเที่ยวข้ามประเทศไปไปประเทศกลับมาทำงานสองเดือน
อันนี้น้ำส้มพร้อม คั้นสดให้เลย
เขาอยู่ได้อีกสามเดือนไปกลับไปอีกแป๊บนึงก็อยู่ทำงานสองเดือน
น่ารักวะ
สลับเข้าได้
คั้นสดน้ำส้มคั้นสด
สรุปว่าเขาอยู่เมืองไทยสามเดือน ครบสามเดือนข้ามไปลาวไปแฟนที่ลาวข้ามมา
พี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตา
ตอนแรกที่ผัวไปถามที่ว่ามาถึง เขาก็เขาก็
ไปก่อนเด้อแวะมาทักจ้า
มาได้สามเดือนแล้วก็มา
หน่อย
มา
กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ร้านไหน ตรงข้ามกับ เส้นนี่นะเส้นโรงพยาบาลรักสกลนี่นะ
มารุหม้อมารุหม้อ
อะไรนะ
มารุหม้อ
ฮะ
ชาบูมารุหม้อ
เออ
อยู่เยื้องๆมารุหม้อ
อะไรนะ เยื้องเยื้องกับอะไรนะ มารูหม้อ
มาถึงสี่แยกมีร้านใช่เลยมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเดียว
มา สี่แยกเออเลยเลยเลยรักสกลมา
รัชกลเถิบลงมาเห็นคลินิกเห็นชาบูเห็นคลินิกแล้วอยู่ตรงข้าง
เอออยู่ฝั่งเดียวกันเลย เลยสี่แยกมัน
บอกข้างคลินิกหมอตามใจ
ฉันกินประจำ กินประจำร้านนี้ ปีละสามครั้ง
สี่เดือนกินครั้ง
เออสี่เดือนกินเทื่อนึง น่าอร่อยนะจ๊ะอร่อยค่ะพี่ตุ๊กตาสบายดีไหมไม่เจอนานเออหนูไม่ได้เจอพี่นานเลย หนูไม่ค่อยเล่นหนูไม่ค่อยเลื่อนฟีดด้วย
เมียคุณสังเกตเด็กก็มาชม
หนูไลฟ์สดหนูหนูทำคลิปไลฟ์สดเสร็จใช่ไหมขายของ
อ่าฮะเฟซเฟซเอ้ยกดเอ้ย จี พี ได้เลยครับเอ้ยเป็นพีพีพีปอเปี๊ยะทอดจะขึ้นเลย
อ๋อพีพีปอเปี๊ยะทอดทุกคนเนี่ยอยากกินก็สั่งได้เลยมีเพจใช่ไหม
นะครับมีเพจ
เขามีเพจ
ถ้ากดถ้ากดเอจดเอ
ไอ
จี พี ก็ จี พี เอส มันก็จะขึ้นขึ้นพีพีปอเปี๊ยะเหมือนกัน
พีพีปอเปี๊ยะทุกคนพิมพ์ว่าพีพีปอเปี๊ยะ
ครับผม
จี พี เอส
ครับ
Google
ภาษาไทย
เออ พีพีปอเปี๊ยะพอพันสระ อี
Google Map
ทำไมชื่อพีพีอ่ะชื่อลูกชายเหรอ
ชื่อลูกลูกชายลูกสาว
ลูกสองคน
ว่าเห็นไหมว่า ลูกชายลูกสาว
ครับผม
จะมันมีบุญเนาะสู่ลูกล้านนี่ มีเผ็ดกว่านี้ไหมน้องมัด ไม่มีอ่ะ
แต่เราสั่งเนาะเออเนาะ
หลายเดือนเพิ่งมาเล่นค่ะ
เอามันเห็นในเฮาเป็นแบบ
พี่ตุ๊กไปไหนมา
ผู้ใดเห็นกับสะออนด้วยก็ว้าว
แต่หนูก็ไม่ค่อยเล่นกัน หนูก็สวดมนต์แล้วก็
แต่ลูกเฮาคนนั้นคนนี้
ก็ทำคลิป
เห็นผู้ใดเห็นก็ต้องจก
มีอยู่แค่นี้ ไม่ได้ดูใครเลย
ต้องจกแลกเปลี่ยนมันมันเดินมาหาพ่อมัน
โอ้ยอิ่ม
เดินมาหาพ่อมัน ลืมว่าทำอร่อยใส่ตู้เย็น นั่งอยู่ทำไมไม่รู้
ฮะ ขายฮอตจังโมงนี่ค่ะ
บ่ายสามโมงค่ะ
บ่ายสามโมง
โอเค
แต่ปอเปี๊ยะยังกินได้ถึงหนึ่งทุ่มเพราะว่าเราขาย
เส้น
อืม
ไลน์แมน
อืม
เราขายไลน์แมนแล้วก็ของไลน์มีไลน์แมนกับมีแก๊ป
โอ้ ครับ อืมอืมอืม
ใครสนใจอยากอยากรับหิ้วก็มาได้นะ
ใครสนใจอยากรับฮิ้วก็มาได้ คุณป้าบอก พีพี เราจะกลับบ้านแล้วทุกคนอิ่มแล้ว
ร้านเรามีหลายอย่างนะมีทั้งก๋วยจั๊บด้วย
ก๋วยจั๊บก็มีเออใช่
จั๊บก๋วยจั๊บยวน
ก๋วยจั๊บยวน
มีข้าวต้มมีก๋วยจั๊บ
ขนมปัง
มีขนมปังยัดไส้ไข่กระทะ
ขนมปังฝรั่งเศสอืม
มีไข่กระทะไข่ลวกมากินเด้อไข่ไก่อารมณ์ดี
อาหารเช้า อืม อาหารเช้า
เช้า
แต่บอกเลยร้านนี้นะการันตีเลยเจ้าของร้านน่ารัก สบายสบาย
แขกไม่ค่อยเยอะหรอกแต่อาศัยขายโต๊ะหนึ่งก็ได้หลายตังค์อ่ะมัน
ใช่ใช่
แขกไม่เยอะ
เขาขายแบบ คือรวยอยู่แล้ว
ได้
รวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ขายประดับบารมี
ใช่ ขายประดับบารมี คือสังเกตเลยว่าร้านไหนที่ยี่สิบสามไปกินคนรวยทั้งนั้นนะคะ ยี่สิบสามไม่กินร้านที่แบบ ไม่หรอกมันมันแบบ เอนิเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่เขารวยเขามีตังค์เขาจะความเขาจะมีความสุข เรากินนะเราก็มีความสุขไปด้วยมันจะเย็นสบาย แต่ถ้าร้านไหนแบบหนี้สินก็เยอะลุงรังอะไรเงี้ยไปกินเราก็จะเครียดตามไง คือกู กูก็ <laughs> กูก็ต้องหาร้านที่มันแบบเออเราชิลๆไม่หรอกมันน่าจะแบบเออเราเราแล้วแต่เราแหละแล้วแต่เราชอบแหละร้านไหนเนาะมันก็จริงๆแล้วร้านในสกลนครอร่อยทุกร้านแหละทุกคน เพราะว่า มันยังมีความแบบวัฒนธรรมเดิมๆอะสกลนครเป็นกลิ่นไออะไรแบบเดิมๆชอบ เมื่อสามสิบปีที่แล้วเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น เมื่อก่อนหนูอยู่ หนูมาเรียนพิเศษตอนหนูอายุสิบห้ามั้ง มาเรียนในสกลเมื่อก่อนหนูอยู่นู่นนะมุกดาหาร
แล้วปัจจุบัน
บ้านหนูอยู่เลยตรงนู่นน่ะเลยเตางอยขึ้นไปนู่นน่ะ
แล้วปัจจุบันนี้เธออยู่นี่หรืออยู่ไหน
ใช่หนูเพิ่งมาอยู่สกลได้สามสี่เดือนสามสิบปีเนี้ยโควิดก็เลยมาซื้อบ้านที่นี่
ตรงตรงแมคโครใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อน
บ้านเอื้ออาทร
ใช่ค่ะ
อืม
คือบ้านบ้านหนูนะมันเป็นบ้านสวนแล้วมันอยู่แบบบนภูเขาเนาะ
อืม
แล้วลูกมันต้องเรียนหนังสือ แล้วเมื่อก่อนทำงานกรุงเทพ กรุงเทพมันก็มลพิษเนาะ
ที่จับจองใช่ไหมฮะ
ฮะ
ที่ที่
ที่จับจองที่สปก
เลยเต่างอยไปหน่อย เออ
นี่หนูอยากขายอยู่นะส
วิวสวยนะ
สวนปาล์มเอาไหม สวนปาล์มเลยนะ
เลยตรงไหนครับเลยตรงไหน
เลยเต่างอยขึ้นไปทางเขาวง
ถึงยังไม่ถึงเขาวงเนาะบ้านบ้านอะไรนะมันชื่อบ้าน
ยัง บ้านป่าไม้ค่ะ
อ๋อบ้านผลไม้
ใกล้ๆสานแหวเลยบ้านลุงพลไป
อ๋อ
พี่น้องลุงพลหรือเปล่า
ไม่ไม่คนละที่คนละที่
คิดว่าเธอเป็นพี่น้องลุงพล
ไม่ค่ะไม่ได้เป็น ลุงลุงพลนี่เขาเขาย้ายออกจากบ้านกกอกเลย
อืม
เนาะย้ายแล้ว
ติดตามข่าวมาพักแล้วไม่รู้เป็นยังไงนะสุดท้ายอดมคดี
หนูก็ไม่ได้ดูเลยค่ะ
อืมไม่รู้เป็นยังไงนะ
มันเครียดอะดูข่าวพวกเนี้ยหนูเลย
ดูดูมากแล้วเบื่อจังเลยไม่ไม่จบสักที
ใช่ ใช่ หนูก็ไม่ดู <laughs> ก็ไม่ดู มันเครียดข่าวมันเครียด สวัสดีนะจ๊ะทุกคน อิ่มแล้วค่ะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวกินยาแล้วก็กลับบ้าน กินยาก่อน เพราะว่ายามันต้องกินทันที หนึ่งเม็ด สวัสดีจ้า แต่เนี้ยจะกินสองเม็ด อันนี้หนึ่งเม็ด อันนี้หนึ่งเม็ด อิ่มแล้วจะไปแล้วจะกลับแล้ว แต่ว่ากินยาเขาไม่ให้กินกับน้ำผลไม้ใช่ไหม เราต้องรอก่อนเหรอ หรือยังไง เสร็จแล้ว สวัสดีจ้า ไม่เห็นมีใครทักทายเลย หรือว่า โอ๊ย เปิดน้ำไม่ได้ว่ะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ ไม่เหลือละ พี่เป็นอะไร เป็นเอ็น เอ็นหัวไหล่ยึดจ้า สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะทุกคน ขอตัวก่อนกลับบ้าน ติ๊งติ๊ง ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ด้วยนะคะ อย่าใครอยากกินปอเปี๊ยะทอดก็ พีพีปอเปี๊ยะ สกลนคร ส่งทั่วประเทศเลย อืม ไม่มีใครทักอะไรแล้วใช่ไหมไม่มีใครพิมพ์อะไรจะไปแล้วนะ นะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ